อ่าพูดถึงการซ้อมเตรียมความพ พร้อมที่จะเจอตุรกีหน่อยค่ะกัปตัน
วันนี้เราพวกเราก็ซ้อมซ้อมกันหนักพอสมควรนะคะเพราะว่าข้อผิดพลาดในสนามแข่งเราเยอะมากค่ะแล้วก็มาแก้ไขที่สนามซ้อมกันแล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอตุรกีก็เป็นทีมที่หนักอีกทีมหนึ่งเราก็เอ่อก็อยากจะสู้กับเขาแล้วก็เล่นกับเขาให้สนุกค่ะ
ค่ะแน่แล้วค่ะ
อ่าหนูว่าวันนี้คือหนูว่าเป็น อ่าโอกาสที่ดีที่เราได้มาซ้อมในวันนี้ก็คือมาแก้ไขข้อผิดพลาดของพวกเราก็ทีมเราก็รู้แหละว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็ต้องมาปรับจูนกันอีกนิดนึงเพื่อที่จะเตรียมเจอตุรกีในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ <laughs> ยังไงก็ อ่า ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะช่วยส่งกำลังใจเชียร์มาให้พวกเราเยอะๆรู้ว่าอ่าพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าพวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดแฟนๆชาวไทยทุกคนก็ ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้เยอะๆนะ
กำลังใจมาให้เราก็ ก็อยากให้ทุกคนแบบเอ่อเชียร์กีฬาให้สนุกดีกว่าค่ะไม่อยากไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยส่งกำลังใจให้พวกเราดีกว่าค่ะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเต็มเต็มที่อยู่แล้วเวลาแข่งนะคะถึงว่า
อืม ไม่ต้องเครียด เต็มที่แล้วใช่
ผลมันจะออกมาไม่ดีมากนักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบตรงใจกับ เอ่อบางคนหรือว่าทุกคน่ที่ที่เชียร์แต่ว่าเราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเราค่ะพรุ่งนี้ก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ใช